มาฟังเขาเจ้าแถมสมภารพี่น้อง หน่อยบ่นานก็มาอีกแล้ว เขาเจ้ามาแถมสมภารครับผมสวัสดีเด้อครับ ลาบ แล้วแต่หน่อยมาขุมาอุ่น ใส่ใบตอง ใส่ใบตองมาอุ่นเอา คิดอยากกินข้าวไหม ก็เลยอ่ะ มีลาบอยู่ เนี่ยห่อให้แต่มื้อเช้านี่ล่ะ ฟังเขาเจ้า บูชาธรรมในลำมหาชาติว่าซั่น แถมสมภารแหมพี่น้อง แถมสมภารในบุญพระเวท หอมครับ แม่แจงแค่จัง บอกเลย ลาบหมกลาบหมก หมกลาบ สุดยอด ช่วงแรกๆก็เจ้าก็สิแห่กันหลอน ช่วงค่ำๆนะ ตอนนี้มันร้อนอยู่ แต่ว่าเรา พาลูกไปล้างแผล เรายัดใส่กล่องมาให้ตลอด ช่วงยามมื้อเว็นก็สิบ่ค่อยมีหยังดอกพี่น้องก็มีแต่พระเพิ่นเทศน์อยู่ในวัด ก็สิมีแขกไทบ้าน ไทบ้านทางอื่นเขาเจ้า มา ถวายต้นเงินต้นหยัง มาร่วมทำบุญนะ ช่วงแลงๆ พู้นล่ะ จั่งสิม่วน หมกแล้วแซ่บ หมกแล้วแซ่บครับ ลาบ กระปุกเดียวกินได้สองคาบ คักบ่ อันไหนพอกินได้ก็กินพี่น้อง จะไปกินเวอร์วังกินทิ้งกินขว้างไม่ได้นะ ให้รู้จักคุณค่าของเงิน หมกแล้วมันหอมนะ หมกใส่ใบตอง <laughs> อย่างดีเลยพี่น้อง ต้องหมก นั่งกินไปหยัง นั่ง กัดลูกชิ้นไส้ไป แซ่บ เมียข้อยจักสิได้กินข้าวบ่ได้กินข้าว จักเลาได้กินข้าวบ่ได้กินข้าว เติม ตาหน่อยออกมาขายของ ก็บ่เห็นเนาะ อยู่บ้านบ่ยัดไส้กรอกเลย ยัดมาให้ตาหน่อยแล้ว จักเลาได้กินข้าวบ่ได้กินข้าว พาลูกไปล้างแผลแล้ว กินข้าวลุง
ฮะ
กินข้าว
กินแล้ว
กินข้าวของผม
กินเขาก็ทอดปลาเหมือนกันไปอยู่หันก็จะถามไปกินว่ากินเขายังกินเขายังวันว่ายังว่ากินแล้ว
เนี่ย
<laughs> อย่างยากไปเนี่ย มานี่ก็จะ คุ้มกินเหล้าอยู่เอามาโหลดเดี๋ยวว่าจะมาแดดร้อนอยู่ว่าแต่ ไปไหนเดี๋ยวไปเปิดเพลงเปิดยังไง
ครับ
แง่ต้นเมื่อนี่ล่ะ
มันไม่หม ผมมันมี
เพราะงั้น แค่ใกล้ๆเดี๋ยวแค่หน่อยๆก็ได้มันน้อยๆเนี่ย
โอ้ยเผ็ด
ถ้าเรารถเอง ก็จะ ต่างกินก็จะมาก แค่น้อยๆแค่ก็ไปนี่
อืม
ก็ต้องใส่รถใหญ่กัน
แม่นอยู่ครับ
แต่ก็แง่แข้งแต่ไหนแง่จะปั่นขึ้นด้วยแง่ก็ไปตอนรับพระเจ้าหน้าประตูของเราเขาไปนั่นแหละไปใกล้เนาะ
อืม
ไม่ เดี๋ยวหลายตัวหนึ่งมวยมือแรงมันจะพ่อขายหมดอ่ะ
เหลือหลายอยู่ดิ เหลือหลายอยู่ดิ
เห็นมาอะไรไปไหนแล้วกัน
เฮ็ดมาเท่าไหร่ บ่แม่น30อยู่บ่เนี่ย
โอ้ย30เมิดเมิด
พาลูกไปหาหมอ
เออ เมิดยังอีกโดนอยู่
แม่น ตัวเขาเจ้าสิมาเต้นเนาะ
เออ โอ้เต้นแค่กันนอนเนี่ยพากันเมื่อย อันนี้เจ้าว่าจะหนีไปใส่เด้อจะหนีไปใส่เด้อว่าแต่
อืม
ก่อนยังหมดอ่ะ
เมื่อ
เอาว่าเขา
พวกน่ะเต็มติ๊บอยู่ไม่เคยกิน เนี่ยผม หนึ่งให้เทละติ๊บ
นั่นละ
นั่นยากกับเบอร์อะไรกินเนอะ
การยากให้คือว่า
ข้าวยาก แล้วเรียกลังมือกินข้าวเที่ยวเดียวไหมลุงเชื่อวะ ผมอ่ะ บ่เรียกลังมืออะ ลังมือผมกินมารับจับแก้มไหม แต่ว่ากินข้าวอ่ะกินมือละเทีย ยามมื้อแลงเทื่อเดียว เอ้ย ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าผมก็กินเกือบบ่ายพู้นแล้ว เชื่อบ่ บ่าย ยามเที่ยงบ่ได้กินเด้บัดนี้ กินยามแลงเทื่อเดียว
พวกไอ้เมียบ่ตาควานที่มันเฮ็ดกับข้าวตั้งแต่ 6 โมงเช้า
เออ
6 โมงครึ่งเอาอันมาตั้งไว้แล้ว มึงชูจะไม่ให้เช้า กูได้ไปใส่มัน แล้วท่านนั่งหน้านั่งตาอยู่
เออ เขาหาไว้ให้
มันหามาหาเดียวก็ด่ามัน กูยังบ่ได้ล้างหน้าล้างตา บ่ทันตื่นนั่นนั่นมันตั้งไว้นั่น
เด้อ แล้วแต่ผู้ใด แล้วแต่ผู้ใดสิกินเด้อ
เออ มันบ่ มันมาตั้งแต่เตียงเฮาเลยนะ
เด้อ
เออ
เออ
เพราะเฮาลงยางบ่ได้ดิ
เออ เออ
บ่ได้ ทางเดียวพูด 2 ทุ่มเพิ่นนอนแล้วเดี๋ยวมันก็ว่ามันตั้งไว้อยู่
ดีตัวเขาดูแลดีอยู่
ก็เบิ่งอยู่ไว้ เพราะว่าเมียมันเฮ็ดงานแต่เช้า มันกินข้าวแต่เช้า พวกนี้ตี 3 มันก็ลุกขึ้นมากินข้าว
ไม้ละ 10 บาทลูก มีหยังไส้กรอกอันนี้อย่างเดียว ไส้กรอกหมู ไส้กรอกวุ้นเส้นนะ สองไม้บ่ลูก
น้อง KFC นะ
ฮอดกันได้เลย
หลาย ก็เจ้าเกิดในเว้นเด็ก
นคร
เออ เราจะเว้นแล้วปุ๊บไป กันนึกว่าจะในแฮอยู่
เจ้าแต่เว้นเขาเจ้าก็เบรกไว้เด้ มันแล้วเร็วโพดเนี่ย
เบรกฉลองไว้
แม่นครับผม เพิ่นเบรกฉลองไว้ ครับ ไปก่อนครับ